คือการภาวนานี้มีผลต่างกันตามอุปนิสัยของของบุคคลแต่ละรายราย บางรายพอภาวนาเข้าไปนี้ไม่นาน จะปรากฏความแปลกประหลาดอัศจรรย์ขึ้นมาในเวลาเราบริกรรมภาวนาเช่นพุทโธพุทโธเป็นต้น จิตจะเกิดความสงบเย็นเกิดความสว่างไสวเกิดความแปลกประหลาดอัศจรรย์ขึ้นมาในเวลาภาวนานั้นโดยไม่ชักช้าก็ได้ ถึงจะไม่เป็นอย่างนั้นตามความต้องการก็ตามการภาวนานี่คือการสร้างรากฐานของใจ ขอให้มีรากฐานของใจอยู่ด้วยการภาวนาประจำใจทุกคนทุกคน อย่าเหินห่างจืดจางไปจากธรรมคือคำบริกรรมพุทโธเรียกว่าเราสร้างหลักใจไว้ ส่วนภายนอกเราก็วิ่งเต้นขวนขวายเพราะร่างกายนี้มีความบกพร่องต้องการสิ่งเยียวยาอยู่เสมอเราก็จัดก็ทำให้เป็นที่อาศัยของกาย เวลามีชีวิตอยู่นี่เวลาตายแล้วก็ได้ทำได้บุญได้กุศลเป็นเครื่องอาศัยของใจนี่เป็นของสำคัญมากนะกายกายหมดความหมายแล้วใจไม่หมดความหมายบุญบาปไม่หมดความหมายใครสร้างบาปก็ต้องไปตามวิถีทางของคนมีบาป ใครสร้างบุญก็ต้องไปตามวิถีทางของคนมีบุญไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้